5 เหตุผลที่คนเก่งลาออกจากงาน น้องๆเคยคิดลาออกจากงานไหมคะ หรือเคยมีประสบการณ์การลาออกจากงานไหม มีคนเขาบอกว่าคนเรานั้นสมัครเข้าทำงานที่ไหนนะคะ เพราะว่าเราอยากจะไปอยู่ที่นั่น องค์กรดีมีชื่อเสียง ดูน่าอยู่ แต่เมื่ออยู่ไปสักพักหนึ่ง เราออกจากองค์กรนั้นเพราะคนค่ะ หรือพูดง่ายๆชัดๆก็คือเพราะหัวหน้า พี่มีข้อสังเกตนะคะว่าคนที่เก่งก็มักจะออกจากงาน เพราะเขารู้สึกว่าเขาหางานใหม่ได้ เขาสามารถที่จะไปมีโอกาสหรือมีอนาคตที่ดีกว่าได้ คนไม่เก่งก็ไม่ค่อยออกนะคะ เห็นบ่นกันว่าอยากจะออก อยากจะย้ายงาน แต่ก็อยู่กันนะคะ แต่คนเก่งจริงๆนั้นบางครั้งนั้นเขาไม่ต้องคิดมากนะคะ เขาก็ลาออกไป การที่คนลาออกนั้น 90% นะคะ เป็นเพราะหัวหน้าค่ะ เป็นเพราะเบื่อคนมากกว่าเบื่องานนะคะ คลิปนี้พี่จะมาเล่านะคะ 5 เหตุผลที่คนออกจากงาน แล้วก็เพื่อที่จะได้มีแนวทางนะคะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าก็จะได้ปรับปรุงตัวเองก่อนที่จะเสียคนเก่งๆ หรือว่าคนสำคัญขององค์กรไป ส่วนน้องๆที่เบื่อหรือว่าเตรียมตัวจะออกจากงานก็อาจจะมาคิดทบทวนนะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรดีที่จะอยู่หรือจะไปนะคะ เหตุผลแรกนะคะสำคัญมากที่สุดเลยที่คนส่วนใหญ่ออกจากงานนะ เน้นนะคะคนเก่งออกจากงาน เหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่สำคัญมาก และตัวพี่เองก็เคยเจอเหตุผลนี้นะคะ คือเหตุผลที่เราอยู่องค์กรแล้วเป็นคนที่ nobody นะคะ nobody หมายความว่าไม่มีใครให้ความสำคัญ ไม่เห็นคุณค่าเรา ไม่ให้เกียรติ ไม่เคารพ หรือว่าไม่ respect เรานะคะ คือไม่มีตัวตน ไม่มีคุณค่าในที่ทำงาน ซึ่งตรงนี้นะคะ เช่นถ้าเราดูพีระมิดของมัสโลว์จำได้ไหมคะ มีทั้งหมด 5 ขั้น ขั้นที่ 1 คือความต้องการขั้นพื้นฐาน การมีเงินใช้ มีที่อยู่อาศัยประมาณนี้นะคะ ขั้นที่ 2 ก็คือขั้นของความปลอดภัยนะคะ มีความปลอดภัย มีความมั่นคง ที่ทำงานมั่นคงนะคะ ก็มีสวัสดิการโอเค มั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ ถัดขึ้นไประดับที่ 3 ก็คือได้รับความรักเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของบ้านของครอบครัวขององค์กร ขั้นที่4นะคะก็คือเป็นขั้นที่ได้รับการยกย่องมีชื่อเสียง เป็นหัวหน้าหรือว่าได้รับเกียรติต่างๆนะคะก็รู้สึก มีความสุขนะคะ ขั้นสุดท้ายขั้นที่5เป็นขั้นสูงสุดที่ สมัยก่อนนะคะ ตอนที่เป็นเด็กๆก็ไม่เข้าใจขั้นนี้นะคะแต่ปัจจุบันนี้เข้าใจเป็นขั้นสูงสุดที่เรียกว่าความหมายของชีวิตค่ะ เป็นขั้นสูงสุด คือเราได้ทุกขั้นมาหมดละ ขั้นสุดท้ายขั้นสูงสุดนั้นคือขั้นที่เราเรียกว่าเราตื่นมาเพื่ออะไร เป็นขั้นของความหมายของชีวิต นะคะ ชื่อเสียง เงินทองเกียรติยศได้หมดละ ขั้นสุดท้ายคือเรานั้นมีประโยชน์อะไรบ้างต่อส่วนรวม มีคุณค่าอะไรต่อสังคมต่อ ประเทศชาตินะคะ ความหมายของชีวิต ทีนี้คนเก่งค่ะ ถ้าเขาเงินทองหรือว่า สวัสดิการนะคะเขาได้แล้วเขามีความมั่นคงแล้ว สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการที่จะได้ความรักความเป็นส่วนหนึ่ง นะคะความรักความเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ถ้าองค์กรไหนนะคะ ผ่านไปผ่านมาหรือว่า บรรยากาศไม่มีการทักทายไม่ ทำให้เขามีส่วนหนึ่งของเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะ ทำดี ก็ไม่ชื่นชม มีแต่ตินะคะ มีองค์กรแห่งหนึ่งนะคะ ลูกน้องนะคะคนหนึ่งก็ไปทำผลงานได้เป็นอย่างดี ดีมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า โอ้โหเขาควรจะรับคำชม แต่ที่ทำงานก็เงียบค่ะ ที่ทำงานก็เงียบ เขาก็ไม่ว่าอะไร วันหนึ่ง เขาก็ โดนนะคะเรียกไปตำหนิต่อหน้าฝูงคน นะคะเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้ทำดีอันนั้นไว้แหละ แต่เป็นโดนเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นส่วนน้อยที่มีข้อบกพร่อง เขาเสียใจมาก เขาตัดสินใจว่าเขาไม่ควรจะอยู่องค์กรนี้ เพราะไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา นะคะเขาก็ยื่นใบลาออก สิ่งนี้ ชัดเจนนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนเก่ง คือเรื่องเงินทองนั้นมันเลยไปแล้วนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเขานั้นไม่ได้รับเกียรติ ไม่มีใครสนใจนะคะ ไม่เห็นคุณค่านะคะ หรือบางที่นะคะก็อย่างเช่นในที่ประชุม นำเสนออะไรก็ไม่มีใครรับฟัง หัวหน้าไม่ฟังนะคะ หัวหน้าไม่ฟังไม่ ไม่มีโอกาสเราไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นหรือแสดงความสามารถ อันนี้ก็ ทำให้คนเก่งนะคะหลายคนก็อาจจะไม่อยากจะอยู่ นายบางคนนะคะหัวหน้าบางคนก็ชอบลูกน้องที่ประจบเก่งนะคะก็เมื่ออยู่ในที่ประชุมก็ เห็นด้วยครับนะคะเห็นด้วยค่ะไม่ขัดไม่แย้งนะคะแล้วก็ประจบประแจงแต่คนเก่งอาจจะมีการนำเสนอความคิดเห็นมีการ ขัดแย้งหรือแย้งบ้าง อย่างนี้ถ้าหัวหน้าไม่ชอบนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็น ไม่ได้รับเกียรติหรือไม่ได้รับการ มองเป็นในฐานะบุคคลคนหนึ่งนะคะก็ไม่อยากจะอยู่ที่นั่นนะคะซึ่งตัวอย่างนี้นะคะถ้าไปดูในเรื่องของสามก๊ก บางทองเป็นคนที่เก่งมากนะคะเก่งไล่ไล่กันกับขงเบ้งเลย นะคะแต่ว่าเนื่องจากบางทองนั้นอาจจะบุคลิกภาพหน้าตาที่ไม่ดีนะคะคนก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าเป็นคนเก่งครั้งหนึ่งบางทองไปหาเล่าปี่ นะคะ เล่าปี่เห็นหน้าตาโง่เฮงไม่ดีก็ให้ไปอยู่ใน อำเภอเล็กๆนะคะเป็นในอำเภอเล็กๆบางทองนั้นเขามีความสามารถสูงค่ะแต่เมื่อได้ไปทำงานที่ องค์กรหรือว่าหน่วยงานเล็กๆนะคะความรับผิดชอบนิดเดียว เขาก็ไม่ทำค่ะเขาก็นั่งนั่งนอนนอนไป เล่าปี่สงสัยเมื่อ ไปหานะคะไปดูว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำงาน บางทองก็ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงนะคะจัดการสะสางงานที่ค้างอยู่ทั้งหมดเป๊ะเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ คือคนเก่งที่บางครั้งเนี่ยเราไม่เห็นความสำคัญนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะตอนหลังเล่าปี่เห็นผลงานก็ถึงได้ดึงออกไปใช้ต่อไปนะคะทีนี้ถ้าเราเป็นผู้บังคับบัญชานะคะหรือเป็นหัวหน้า เราก็ควรที่จะสร้างบรรยากาศการทำงานนะคะให้เราเห็นความสำคัญของลูกน้องทุกคนค่ะ นะคะเห็นความสำคัญมีการทักทายมีการชื่นชมเขาทำดีก็ชื่นชมนะคะแล้วก็รับฟังความคิดเห็นคนที่เป็นหัวหน้านั้นเขาบอกว่า ให้พูดเป็นคนสุดท้าย และพูดน้อยๆนะคะในการประชุมก็ให้พูดเป็นคนสุดท้ายอย่าพูดเยอะ มีการมอบเกียรติบัตร มีการมอบของขวัญรางวัลให้กับน้องๆที่ทำความดีหรือ ทำผลงานนะคะโดดเด่นนะคะมีการยกย่องชมเชยนะอันนี้ก็จะทำให้ น้องนั้นก็รู้สึกว่าเป็น somebody นะนี่คือเหตุผลสำคัญเลยนะคะที่ทำให้คนเก่งลาออก ทีนี้เรามาดูเหตุผลที่2นะคะเหตุผลที่2นั้น น้องๆหลายคนเจอไหมคะคืออยู่ไปก็ไม่โต อยู่ไปก็ไม่เจริญค่ะคือไม่มีความก้าวหน้านะคะ ไม่ได้พัฒนาไม่ได้ไปไหนวันๆก็ถูกหมกอยู่แต่ในที่ทำงาน จะไปประชุมสัมมนาที่ไหนก็ไม่เคยได้ไปนะคะเจ้านายก็ไม่เคยส่งไปขอไปก็ไม่ได้ไปนะคนอื่นอาจจะได้ไปเราไม่ได้ คนอื่นไปเราไม่ได้ไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ ไม่มี career path ที่ชัดเจนว่าเราโตขึ้นแล้วเนี่ยเราทำงานไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะได้รับการโปรโมทอะไรบ้างยังไงนะคะในระยะเวลาเท่าไหร่ก็ไม่มีให้เห็นนะคะแล้วก็บางครั้งนะคะน้องๆบางคนก็อยากจะขอไปเรียนต่อนะคะนอกเวลา หรือ ใช้ เวลาบางวันหรือขอไปเรียนต่ออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าที่ทำงานไม่สนับสนุนนะคะ ขนาดขอไปใช้ในเวลาที่เป็นเวลานอกเวลางานก็ยังไม่ให้ไป แบบนี้น้องๆคนเก่งก็ไม่อยากจะอยู่ค่ะเพราะว่าเขาอยากจะพัฒนาค่ะคนเก่งเขาอยากจะพัฒนาตัวเองได้ปริญญาตรีแล้วก็อยากจะเรียนได้ปริญญาโท ได้ปริญญาโทแล้วก็อยากจะเรียนเพิ่มอาจจะเป็นปริญญาเอกหรือว่าไปเรียนอย่างอื่นเพิ่มถ้าเราไม่พัฒนาตรงนี้นะคะน้องๆเก่งๆก็ไม่อยากจะอยู่กับเรา เราจะต้อง ทำยังไงนะคะที่ให้เขานั้นมีโอกาสนะคะน้องบางคนก็อยากจะย้ายไปอยู่องค์กรที่อาจจะเล็กกว่าแต่มีโอกาสโตกว่านะคะสมัยที่พี่จบใหม่ๆองค์กรใหญ่ๆนะคะ โรงพยาบาลใหญ่ๆพอไปก็จะไปเล็กแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเล็กๆนะคะถ้าไปนะคะสักพักก็จะโตค่ะจะใหญ่นะอันนี้ก็ทำให้คนนี้อยากจะไปองค์กรแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็การทำงานที่มัน เหมือนกับว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำงานท้าทายนะคะทำงานเล็กๆซ้ำซากจำเจนะคะ เหมือนกับบางทองที่เล่าให้ฟังนะคะซ้ำซากจำเจงานไม่ท้าทายเลยไม่คณามือหรือว่าไม่ได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่เราก็ไม่อยากจะอยู่นะคะนี่คือการที่เราอยู่ไปก็ไม่โตมีน้องคนหนึ่งค่ะ เข้ามานะคะก็เป็นในลักษณะของเป็นลูกน้องของพี่น้องคนนี้บอกว่า หนูย้ายไปที่ไหน ถ้า ปีที่1นะคะยังไม่ได้2ขั้นจะให้เวลาอีก1ปีถ้าทำงานครบ2ปีแล้วไม่ได้2ขั้นจะย้ายทันที นี่คือวิธีการทำงานของน้องคนนี้ค่ะเขาถือว่าเขาทำงานดีเขาทำงานเด่นเขาจะต้อง ได้ผลงานได้2ขั้น หัวหน้าถ้าไม่เห็นผลงานเขาย้ายเลย และทราบไหมคะน้องคนนี้ จากการที่มาเริ่มนะคะเป็นเสมียนหรือว่าธุรการพิมพ์ดีดเล็กๆนะคะเขาเกษียณออกไปด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการค่ะเพราะเขามีวิธีคิดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆที่เป็นหัวหน้านะคะ เราต้องให้โอกาสกับน้องๆที่เป็นคนเก่งให้โอกาสให้เขาได้พัฒนาให้เขาได้ไป ทำงานนะคะที่ดีขึ้นที่ยากขึ้นที่ท้าทาย เมื่อเหมาะสมก็ให้เขาทำได้รับตำแหน่งนะคะคุณธนินท์ เจรวนนท์นะคะเคยเล่าไว้ในคลิปก่อนคือถ้าเห็นว่าคนไหนมีหน่วยก้านนะคะมอบหมายไปเลยเขาไม่สนใจว่าอายุเท่าไหร่นะคะถ้าเด็กคนนี้มีแววเขามอบหมายให้ไปเป็นหัวหน้าไปเป็นผู้จัดการเลยนะคะเพราะว่าคนเก่งนะคะเขาอยากมีโอกาสในการแสดงความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย หัวหน้าก็จะต้องคอย โปรโมทนะคะส่งเสริมให้เขาได้ ทำงานที่ท้าทายขึ้นส่วนน้องๆนะคะถ้าเจอสถานการณ์นี้ น้องๆอยากทำงานที่ท้าทายอยากทำงานที่ มันแสดงถึงความสามารถ ในที่ประชุมน้องๆลองเสนอเลยค่ะเสนอตัวว่าจะทำงานชิ้นนี้นะคะ บอกไปเลยนะคะหาโอกาสที่จะบอกหัวหน้าว่าเราอยากทำงานที่ยากขึ้น เราอยากจะได้รับการส่งเสริม บอก ให้หัวหน้าชี้ทางเราหน่อยว่าเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะเจริญเติบโตขึ้นไปเป็นระดับสูงขึ้นนะคะก็ลองดูนะคะว่า จะคุยกันได้ไหมนะคะ เหตุผลที่3ค่ะ ก็คือไม่ยุติธรรม หลายคนนะเห็นด้วยนะคะความไม่ยุติธรรมนี้ก็ทำให้คนเก่งไม่อยากจะอยู่ค่ะไม่ยุติธรรมยังไงคะก็ผู้บริหารหรือหัวหน้าก็ให้ความเท่าเทียม ไม่ใช่การบริหารที่ดีนะคะเช่นทุกคน ได้1ขั้นทุกคนทุกคนได้ขั้นครึ่งทุกคนทุกคนได้ 3% ทุกคนอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ คนที่มีผลงานสูงคนเก่งควรจะได้รับการตอบแทนที่มากกว่านะคะการประเมินนั้นต้องประเมินด้วยความยุติธรรมค่ะ ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยไม่ใช่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ การประเมินนี้มีคนหนึ่งเขาใช้คำพูดดีๆนะคะว่าการประเมินนี้ไม่ใช่เหมือนกับจิตสัมผัสนะคะคือต้องประเมินด้วยผลงานจริงๆไม่ได้ประเมินด้วยจิตใจหรือว่าชอบใครไม่ชอบใครนะคะ บางครั้งคนเก่งหรือว่าลูกน้องนะคะเรารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบเช่นทำงานเกินเวลาก็ไม่ได้ OT นะคะหรือว่า ต้องเดินทางไปทำงานตรงไหนตรงไหนก็ไม่ได้รับค่าเดินทางนะคะ หรือว่าทำงานดีกว่าแต่ก็ได้ค่าตอบแทนหรือการประเมินที่น้อยกว่าหรือเท่ากับคนอื่นนะคะทีนี้ คนที่เป็นหัวหน้า ก็จะต้องพิจารณาตรงนี้ให้ดีนะคะไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะสูญเสีย คนเก่งๆไปนะคะถัดไปค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่เจอความไม่ยุติธรรมแบบนี้นะคะ ก็ ลองไปพูดไหมคะนะคะบางคนก็จะเข้าไปพูดกับหัวหน้านะคะว่า เขาทำงานแบบนี้ทำไมถึงได้รับการประเมินเท่าๆกับคนที่ผลงานน้อยกว่านะก็ลองคุยดูนะคะถ้าคิดว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญสำหรับเรานะคะทีนี้เราเรียงลงมาเรื่อยๆนะคะสำคัญมาก มหาน้อยนะคะ1 2 3ข้อที่4ค่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะแต่ว่าน้อยลงมานะคะก็คือความเข้มงวด ความเข้มงวดของหัวหน้าความเข้มงวดของระเบียบนะคะที่หัวหน้าอาจจะจู้จี้จุกจิกมากเกินไปนะคะไม่ให้อิสระนะคะ บางคนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า micro management คือมาลง รายละเอียดมากมายนะคะแล้วก็ ต้องตามขั้นตอนตามระเบียบนะคะ ไม่ให้ตัดสินใจเองนะคะก็ยังไงก็จะต้องควบคุมนะคะติดระบบ ติดระเบียบนะคะอาจจะมีระบบศักดินามีอะไรต่างๆมากมายแบบนี้ คนรุ่นใหม่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่หนุ่มๆสาวๆนะคะจะไม่ชอบเลยนะคะไม่ว่าจะคนเก่งหรือไม่เก่งนะคะก็จะไม่ชอบเพราะว่าเขารู้สึกว่าไปปิดกั้นความคิดปิดกั้น ความเป็นอิสระนะคะ ลงรายละเอียดจู้จี้มากไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหัวหน้านะคะปรับปรุงได้ก็ดีนะคะคืออย่าคิดว่าเราเป็นคนเก่งเป็นคน perfect นะคะเราต้องให้โอกาสนะคะให้โอกาสน้องๆได้แสดงฝีมือไม่ต้องไปลงในรายละเอียดมากนะคะให้โอกาสเขาซึ่งเขาอาจจะยืดหยุ่นนะคะมีวิธีการทำงานที่อาจจะไม่ได้ตรงกับที่เราคิดแต่เราต้องการผลไม่ใช่เหรอคะ เราต้องการผลงานเพราะฉะนั้น ตรงที่รายละเอียดหรือส่วนปลีกย่อยนั้นเราอย่าไปจู้จี้มากนักดีไหมคะนะเราควรที่จะอยู่กันแบบเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นเจ้านายนะคะพอบางคนนี่ มีความรู้สึกว่าฉันเป็นหัวหน้านะคะเป็นเจ้านายสั่งแล้วก็ให้อยู่ใน ขั้นตอนหรือระเบียบที่ตัวเองวางไว้นะคะนี่คือข้อที่4ข้อ5ข้อสุดท้ายซึ่งก็อาจจะไม่ใช่ข้อสำคัญนัก ที่เป็นสาเหตุให้คนเก่งลาออกนะคะแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะก็คือการที่ เบื่อหรือไม่ชอบบรรยากาศการทำงานค่ะซึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของ เพื่อนร่วมงานนะคะที่ต่างคนต่างอยู่นะคะวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ดีนะคะเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้มีน้องคนหนึ่งค่ะ เขา ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะแล้วก็เวลาไปกินข้าวก็เดินไปกินคนเดียว เป็นแบบนี้เป็นระยะหนึ่ง พี่ก็มองแล้วแหละว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงนะคะก็จริงเลยค่ะสักระยะหนึ่งเขาก็ลาออกนะคะคือ หัวหน้าที่ คือบรรยากาศนะคะที่ไม่ สร้างบรรยากาศที่มีเสียงหัวเราะหรือความเป็นมิตรภาพแบบนี้นะคะก็อาจจะ รั้งคนไว้ได้ ไม่นานนะคะคนก็ไม่อยากจะอยู่นะคะ หรือไม่ว่ามีการกลั่นแกล้งเอาเปรียบกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นบรรยากาศของการทำงานที่ไม่ดีนะคะซึ่งหัวหน้ามีส่วนนะคะ มีส่วนเหมือนกันนะคะอาจจะต้องลองมาพิจารณาดูว่าจะจัดกิจกรรมอย่างไรจะจัด นโยบายอย่างไรเพื่อที่จะให้บรรยากาศการทำงานนั้นมันดูน่าสนุกน่าอยู่นะคะนี่คือ5เหตุผลนะคะที่คนเก่งๆมักออกจากงาน น้องๆมีเหตุผลที่ตรงกันบ้างไหมคะเขียน บอกมาได้นะคะว่าข้อไหนบ้างที่ตรงนะคะ โดยสรุปก็คือว่าถ้าเราทำงานแล้วนะคะทำดีไม่มีใครชมมีแต่คนติ ทำดีแค่ไหนก็ถูกประเมินออกมาเท่ากันนะคะหรือว่าหัวหน้าที่รับแต่ชอบผิดไม่รับนะคะน้องทำอะไรก็ไม่ปกป้องแบบนี้คนเก่งก็อยู่ไม่ได้นะคะมีคนบอกว่านะคะ เราจะต้องแก้ระบบแก้วิธีการบริหารนะคะไม่ฉะนั้นแล้ว เราจะ รักษาคนเก่งไม่ได้มีคนบอกว่าระบบดีคนดีย่อมดีแน่ ระบบดีคนแย่ต้องแก้ไข ระบบแย่คนดีมีทางไป ระบบแย่คนไม่ไหวบรรลัยมาสวัสดีค่ะ